มาตามกันต่อในคดีของน้องชมพู่นะครับ ก็ถือว่าเรื่องเนี่ยคือเรื่องที่สำคัญมาก เพราะว่าพยานปากเนี่ยครับผมเชื่อนะว่ามีความสำคัญอย่างมากเลย ก็ลองมาดูกันนะครับ คือ ในคลิปตามข่าวนะครับ อาจารย์ปรเมศนะซึ่งท่านเป็นอัยการเนี่ยท่านก็บอกว่ามีคนเห็นว่าลุงพลเนี่ยมีคนเห็นลุงพลนะครับ ทีนี้ท่านอาจจะไม่ได้ติดตามรายละเอียดมาเยอะนะครับ ซึ่งคำว่ามีคนเห็นลุงพลเนี่ยนะฮะไม่ได้เห็นลุงพลอยู่กับน้องชมพู่นะแต่ว่าเห็นลุงพลเฉยๆนะครับ แต่ว่า ในข่าวนั้นเนี่ยก็คือบอกมีคนเห็นลุงพลก็เลยท่านก็เลยวิเคราะห์ไปในในแนวทางของท่านนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่มีใครเห็นนะว่าลุงพลอยู่กับน้องชมพู่หรือว่าพาน้องชมพู่ไป ทีนี้มีพยานอยู่คนหนึ่งนะครับ ก็คือพ่อแบมพ่อแบมเนี่ยถือว่าเป็นพยานที่ถ้าถามความเห็นผมนะ ถือว่าเป็นพยานที่มีน้ำหนักมากนะครับ เพราะว่า เห็นลุงพลในช่วงที่น้องชมพู่กำลังหายพอดี ให้ปากคำอย่างนั้นนะ เท่าที่ตามข่าวนะครับ แล้วก็ในช่วงนั้นเนี่ยถามว่าศาลจะเชื่อไหม พ่อแบมเนี่ยไม่ได้มีสาเหตุโกรธเคืองกับลุงพลมาก่อน เพราะว่าในขณะที่พบเห็นกันเนี่ยก็ยังมีการทักทายกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าเป็นพยานปากสำคัญเลยที่ศาล จะเชื่อนะครับ แต่ทีนี้พ่อแบมเนี่ยให้การว่ายังไงบ้างก็ตามข่าวทางช่องแปดที่เขาไปคุยมานะครับ ประเด็นแรกเนี่ยก็บอกว่าเห็นคนปริศนาลับๆล่อๆนะครับ ประเด็นที่สองก็คือเห็นคนเนี่ยมุดเข้าไปในโพรงนะครับ ซึ่งถ้าเอาจริงๆนะช่วงนั้นเนี่ยน่าจะเป็นช่วงที่น้องชมพู่เพิ่งหาย ถ้ายังมีชีวิตอยู่เนี่ยผมว่าจะน่าจะมีการ ขยับตัวนะครับ มีเสียงคึกคักคึกคักหรือว่ามีการร้องขอให้ช่วยนะครับ ถ้าหากว่ามีการทำร้าย ซึ่ง ไม่น่าจะน่าจะยังไม่เสียชีวิตนะครับ ก็ถือว่า ถ้ามันเงียบสนิทไม่มีอะไรพิรุธเนี่ยนะครับ ผมก็ว่ามันก็ไม่น่าจะใช่นะครับ ประเด็นที่สามก็คือเขาก็บอกว่าเห็นไกลๆไม่ชัดนะครับ ไอ้นี่คือตอนที่เขายังน่าจะนอนอยู่ในบ้านแล้วก็อาจจะได้ยินอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้ออกไปดูนะครับผม แล้วก็บอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยสักพักหนึ่งประมาณกี่นาทีไม่รู้สิบนาทีเนี่ยก็มาเจอลุงพลนะครับ พอเจอลุงพลแล้วยังไงต่อนะครับ ลุงพลเนี่ยมากรีดยางแต่ว่ามีมีดแค่เล่มเดียว ซึ่งปกติเนี่ยคนไปกรีดยางเนี่ยจะต้องมียากันยุงด้วยนะครับ ตรงนี้ผมว่ามันก็ไม่ไม่น่าแปลกนะฮะจะถือมีดมาเล่มเดียวไม่ไม่มียากันยุงเนี่ย <coughs> ลุงพลอาจจะไม่คันก็ได้นะครับ หนังอาจจะเหนียวก็ได้นะฮะไม่ไม่โดนยุงกัดนะครับ แล้วก็บอกว่าไปกรีดยางแค่หกต้น ตรงนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าจริงๆแล้วเขาต้องกรีดกันกี่ต้นกรีดกันยังไงนะครับ แล้วก็บอกว่าลุงพลเนี่ย ทำสงสัยว่าทำไมเนี่ยลุงพลจะต้องตกใจขนาดนี้นะครับ แล้วก็ อีกสิบนาทีเนี่ยหลังจากเจอลุงพลเนี่ยก็มีข่าวชมพู่หายไปนะครับตรงนี้ก็มาทีละประเด็นดีกว่านะครับที่บอกว่าเห็นคนปริศนาลับๆล่อๆเนี่ยอันนี้คือไม่สามารถยืนยันได้เลยว่าเป็นลุงพลเพราะฉะนั้นคนที่เจอนะครับคือลุงพลกับคนที่ลับๆล่อๆเนี่ยอาจจะเป็นคนละคนกันก็ได้ผมไม่รู้ว่าเขา เอ่อมีการซักถามพยานกันอย่างนี้ในศาลหรือเปล่านะครับ คนที่ลับๆล่อๆเนี่ยมุดเข้าไปในโพรงก็ ฟันธงไปแล้วนะประเด็นแรกอาจจะไม่ใช่ลุงพลก็ได้เพราะว่าไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นใครนะครับแต่ว่าเห็นคนปริศนาลับๆล่อๆนะครับแล้วก็บอกว่าเห็นไกลๆเห็นไม่ชัดตรงนี้แหละครับคือประเด็นที่จะทำให้พยานปากเนี่ยนะครับมีน้ำหนักน้อยลงเลยเพราะว่า คนที่เห็นมุดไปในโพรงเนี่ยปริศนาลับๆล่อๆเนี่ย อาจจะไม่ใช่ลุงพลเพราะว่า ไม่สามารถยืนยันได้แล้วก็เห็นไกลๆไม่แน่ใจว่าเป็นลุงพลหรือเปล่า แต่ว่าตอนหลังเนี่ยต่อมาเนี่ยเจอลุงพลอันเนี้ยโอเคนะครับคือเจอเจอลุงพลแต่ว่าคนแรกเนี่ยอาจจะไม่ใช่นะครับ คนแรกอาจจะไม่ใช่ลุงพลมาเจอลุงพล ในภายหลังซึ่งถามว่า ระยะเวลาเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าช่วงไหนนะเขายืนยันว่าเป็นช่วงที่ลุงพล ทำอยู่ที่อื่นนะครับแต่ตรงเนี้ยก็ต้องบอกนะว่า พ่อแบมเนี่ย บ้านอยู่ใกล้ลุงพล นะครับแล้วก็ไม่ได้มีสาเหตุโกรธเคืองกันมาก่อนแล้วก็มาเจอกันเนี่ยผมว่าก็มีน้ำหนักเยอะแต่ทีเนี้ยน้ำหนักตรงเนี้ยสามารถจะมัดลุงพลได้เปล่านะครับเพราะว่า ก็บอกว่ากรีดยางมีมีดอยู่เล่มเดียวไม่มียากันยุงผมว่ามันไม่ใช่ประเด็นที่จะ มายืนยันพิสูจน์ได้นะครับว่าลุงพลพาน้องชมพู่ออกมานะครับหรือว่าเอาไปมุดในพงในพงหญ้าหรืออะไรก็ตามนะครับมันก็ ไม่ได้พิสูจน์ได้ว่าพาน้องเป็นน้องชมพู่ไปบนเขานะครับ กรีดยางแค่หกต้น กรีดยางแค่หกต้นตรงนี้ถามว่ามาเป็นประเด็นอะไรได้ไหมมันก็ มันก็คือเป็นพิรุธอ่ะอ่ะสมมตินะเต็มที่นะก็คือเป็นพิรุธถามว่ายืนยันได้ไหมว่าพาน้องชมพู่ไปไว้ในพงหญ้า มันก็ไม่ได้นะครับไม่มีคำพูดไหนเลยที่บอกว่าพาน้องชมพู่ไปในพงหญ้า นะครับแล้วก็สงสัยว่าทำไมถึงต้องตกใจขนาดนี้ คืออันนั้นอ่ะเป็นข้อสงสัยเฉยๆต้องบอกก่อนนะครับว่าในหลักของคดีอาญาเนี่ยจะเอาคนเข้าคุกเนี่ยจะต้องชัดเจนมีหลักฐานชัดเจนมัดแน่นว่าไอ้คนคนนี้กระทำความผิดจริงถ้าแค่สงสัยว่าเอ๊ะทำไมเขาต้องตกใจขนาดนั้นไอ้อย่างเงี้ยนะครับมันไม่สามารถที่จะเอาไปลงโทษได้แต่ถ้าเห็นว่าลุงพลเนี่ยพาน้องชมพู่ออกมาจากบ้านของแม่น้องชมพู่เนี่ยอันเนี้ยนะครับแน่นอนเลยว่าถ้ามีพ่อแบมให้ปากคำอย่างนี้นะเขาออกหมายจับตั้งแต่ช่วงแรกๆแล้วนะครับเพราะว่า ถือว่ามีคนเห็นมีประจักษ์พยานชัดเจนก็สามารถที่จะเอาผิดได้นะครับแล้วก็พยานเนี่ยคนนี้มีน้ำหนักมากนะครับก็สามารถที่จะเอาผิดได้เลยแต่ทีเนี้ย มันไม่เห็นอย่างนั้นนะสิมันก็เห็นแค่ แค่เท่าที่ผมบอกนะครับก็คือเห็นแบบเอ้ยมีพิรุธไปกรีดยางแค่หกต้นเองยากันยุงก็ไม่มีนะครับ มันเป็นแค่ข้อสงสัย คือข้อสงสัยเนี่ยถ้าในคดีอาญาเขาก็บอกอยู่นะครับถ้าหากว่ายังมีข้อสงสัยอยู่เนี่ยต้องยกประโยชน์ให้จำเลยก็คือก็ต้องพิพากษายกฟ้อง ซึ่งในส่วนของพ่อแบมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถือว่ามีน้ำหนักมากแต่ว่าคำให้การหรือว่าคำเบิกความเนี่ยมันไม่ได้ช่วยยืนยันว่าลุงพลเนี่ยพาน้องชมพู่ไปเต็มที่ก็ยืนยันในเรื่อง ระยะเวลาที่เจอ ว่าเจอเวลาไหน แล้วก็ต้องมาว่ากันอีกว่า พ่อแบมเนี่ยใส่นาฬิกาหรือเปล่ารู้ได้ยังไงว่าเป็นเวลานั้นนะครับก็ต้องไปเทียบเคียงกับ กิจกรรมอื่นๆอีกของพ่อแบมนะครับว่าเอ๊ะเขายืนยันเวลานั้นได้ยังไงตรงนี้เขาอาจจะมีการซักถามกันในศาลแล้วก็เป็นไปได้นะครับแต่ว่าเต็มที่เนี่ยพยานปากเนี่ยมีน้ำหนักมากนะครับศาลเชื่อแต่เพียงแต่ว่าไม่สามารถที่จะยืนยันข้อเท็จจริงได้ว่า ลุงพลเนี่ยพาน้องชมพู่ออกจากบ้านแล้วก็พาไปไว้บนโพงหรือว่าพาไปไว้บนเขาดังนั้นเนี่ยนะครับ ถามว่าพ่อแบมเนี่ยมีน้ำหนักไหมมีมีเยอะด้วยแต่ว่าก็ยังไม่สามารถที่จะยืนยันได้อยู่ดีถามว่าเป็นประจักษ์พยานใช่ไหม ก็ใช่ เป็นประจักษ์พยานพบลุงพลแต่คำว่าประจักษ์พยานนะครับก็คือต้องเห็นขณะเกิดเหตุ คือเห็นขณะลุงพลพาน้องชมพู่ออกจากบ้านถ้าแค่เจอลุงพลคนเดียวนะครับก่อนเกิดเหตุหรือหลังเกิดเหตุเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะยืนยันได้นะครับว่าลุงพลเป็นคนทำความผิดดังนั้นนะครับคำว่าประจักษ์พยานในส่วนเนี่ยนะครับ ไม่สามารถที่จะยืนยันได้ว่าลุงพลทำผิดหรือว่าไม่ได้ทำผิดดังนั้นเนี่ยครับมีน้ำหนักจริงแต่ว่ายืนยันยังยืนยันไม่ได้ว่ากระทำความผิด ในส่วนนี้นะครับก็คงต้องหาพยานหลักฐานอื่นๆมาประกอบนะครับถึงจะทำให้คดีสมบูรณ์ดังนั้นเนี่ยนะครับในส่วนของพ่อแบมเนี่ยก็เป็นพยานหลักฐานได้ส่วนหนึ่งแต่ว่า ยังไม่พอฟังได้ว่ายังไม่พอฟังได้ที่จะทำให้ศาลลงโทษลุงพลนะครับดังนั้นในส่วนนี้นะครับ ถ้าเอาพ่อแบมไปประกอบอันอื่นเนี่ยอาจจะลงโทษได้แต่ว่า ก็ต้องดูอีกว่ามีพยานหลักฐานอะไรแน่นหนาแค่ไหนนะครับอันนี้ก็มาคุยกันนะครับว่าพยานพ่อแบมเนี่ยที่ให้ข่าวมาเนี่ยจะสามารถลงโทษลงโทษลุงพลได้หรือไม่ซึ่งผมมองว่าก็ยังไม่สามารถที่จะเอาผิดได้นะครับเพราะว่ามันยังไม่มีความชัดเจนนะฮะก็ยืนยันได้ส่วนหนึ่งแต่ว่าไม่สามารถที่จะยืนยันได้ว่าลุงพลเนี่ยเป็นคนพาน้องชมพู่ออกจากบ้านแล้วก็ไปปล่อยไว้บนเขาแล้วก็มีการเคลื่อนย้ายศพครับ